เบจิต้าแกมาทำไมอีก
เอ๊ะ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 อะไรกัน
ดูท่าเจ้าคาคารอต ยังไม่กลับมาอย่างนั้นสินะ
ฮะแกไม่ได้ออกไปตามหาเจ้าโกคูหรอกเหรอ
ข้าไม่มีหน้าที่ต้องตอบคำถามของแก
เฮ้ย
น่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย อ้าวนายน่ะไปอาบน้ำก่อนเถอะเฮ้ย สกปรกไปหมดเลยอ่ะไม่ไหวไม่ไหว มาสิเดี๋ยวพาไป
ฮะ
นี่เร็วสิให้ผู้หญิงรอมันไม่ดีนะ
ว่าไงนะ
อะไรอ่ะ
เบจิต้าแพ้ผู้หญิงแฮะ
แหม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 
อุ๊ย
ถ้าเสร็จแล้วชุดเปลี่ยนวางอยู่ตรงนี้นะ
เจ้าคาคารอต รีบกลับมาแสดงพลังของซุปเปอร์ไซย่าให้ข้าดูสักทีสิ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผู้หญิงชาวโลกอยู่ที่ไหนอ่ะเฮ้ยมานี่สิ ดีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผู้หญิงชาวโลก
ฟังให้ดีนะชื่อของฉันคือบลูม่าคราวหลังจะเรียกใครก็เรียกด้วยชื่อนะยะ
เสื้อผ้าของข้าอยู่ไหนอ่ะ
สกปรกขนาดนั้นก็เลยเอาไปซักแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ
ก็เตรียมเสื้อให้เปลี่ยนแล้วไง
จะให้เจ้าชายแห่งเผ่าพันธุ์นรกชาวไซย่าอย่างข้าใส่เสื้อผ้าทุเรศแบบนี้น่ะเหรอฮะ
ไม่ใส่ก็ได้แก้ผ้าออกมาก็แล้วกัน
โถ่ยฝากไว้ก่อนเถอะไอตัวแสบ อีชุดแบบนี้มัน ดูสิ
อ้าวดูเหมาะกับที่คิดอีกนะ
หุบปากซะ ถ้ายังรักชีวิตก็หุบปากเดี๋ยวนี้เลยอุ้ย